ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นแขนทางด้านหน้าค่ะ เราจะทำท่า Front Raise กันนะคะสำหรับท่า Front Raise ที่ถูกวิธีค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ กางขานะคะกว้างประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะคะ ผ่อนคลายหัวเข่าค่ะ เกร็งลำตัวนะคะอ่าไม่ไม่เกร็งเข่าเหยียดตรงนะคะ ผ่อนคลายงอเล็กน้อยแล้วเกร็งลำตัวนะคะ จากนั้นค่ะยกแขนมาทางด้านหน้านะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงทำทีละข้างได้นะคะ ยกขึ้นทางด้านหน้าให้ตั้งฉากนะคะ แล้วลดแขนลงค่ะ แล้วเริ่มต้นยกขึ้นใหม่ทางด้านหน้านะคะ ให้ตั้งฉาก แล้วลดแขนลงค่ะ ตัวอย่าขยับนะคะ ไหล่ไม่ยักนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อต้นแขนทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ ยกขึ้นฮึบ และเอาลง ไม่ยักไหล่นะคะ ลำตัวตั้งตรงเกร็งไว้ ยกขึ้นฮึบ แล้วลงค่ะ สำหรับใครที่แข็งแรงนะคะ อาจจะทำสองข้างไปพร้อมๆกัน แต่ลำตัวต้องตั้งตรงไว้ห้ามเหวี่ยงตัวนะคะ ยกขึ้นทั้งสองข้างฮึบ แล้วลดลงค่ะ ยกขึ้นทั้งสองข้างฮึบ แล้วลดแขนลงค่ะ เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะ กางประมาณช่วงไหล่งอเข่าเล็กน้อยนะคะ เกร็งลำตัวตั้งตรงไว้ แล้วยกขึ้นตรงด้านหน้า แล้วลดแขนลงค่ะ ยกขึ้นทางด้านหน้าค่ะ แล้วลดแขนลง เห็นไหมคะ ห้ามยกและเอ็นตัวอย่างนี้ไม่เอานะคะ อ่าไม่ไม่ใช้วิธีการเหวี่ยงอย่างนี้นะ ไม่เหวี่ยงนะคะ ทำช้าๆค่ะ เกร็งตัวตรงไว้ไม่ขยับนะคะ แล้วเกร็งกล้ามเนื้อแขนยกขึ้นค่ะ แล้วลดแขนลงค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อแขนยกขึ้นค่ะ แล้วลดแขนลง โอเคค่ะ